สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนวิธีการ sync สินค้ากับ Shopee หรือว่านำสินค้าที่เราลงในระบบ EasyStore นะครับไปไว้ในยัง Shopee โดยที่ไม่ต้องลงซ้ำนะครับ วิธีการง่ายๆมากเลยครับ สมมติว่าผมจะเลือกสินค้าสักตัวหนึ่งเอาไปลงใน Shopee คือเราอาจจะสร้างร้านค้า Shopee ไว้อยู่แล้ว แต่เราไม่อยากจะลงหลายที่ถูกไหมฮะเรารู้สึกว่าการลงหลายที่มันอาจจะยุ่งยาก เราสามารถลงสินค้าใน EasyStore ที่เดียว และให้ระบบสามารถ apply ไปยัง Shopee ได้โดยอัตโนมัติครับทำได้ง่ายอย่างนี้ครับ สมมติผมจะเลือกตรงนี้ครับ เรากดติ๊กถูกนะครับเลือกสินค้าชิ้นนี้ที่จะลง Shopee จากนั้นให้เรากดตรง ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่า Publish on Shopee Thailand ซึ่งเดี๋ยวการตั้งค่าตัวนี้จะต้องตั้งค่ามาก่อนนะครับ จากนั้นให้กดคำว่าเผยแพร่ นะครับ จากนั้นครับระบบก็จะมี รูปจะดึงรูปมาอยู่แล้วจากหลังบ้านของเรานะครับ แล้วก็จะมี description ซึ่งมันจะดึงข้อมูลจากระบบที่เราใส่ใน EasyStore อยู่แล้ว แต่ว่าเราอาจจะมาแก้ไขเพิ่มเติมก็ได้ มันจะมีดอกจันตรงนี้ครับ category คุณอาจจะเลือกหมวดหมู่หน่อย เพราะว่าอันนี้เป็นหมวดหมู่ที่ดึงจากระบบ Shopee มา สมมติผมเลือกอันนี้เป็นเราเรียกว่าเป็น เครื่องประดับ นะครับ อาจจะเป็นเครื่องประดับอื่นๆนะครับ อื่นๆ สมมตินะครับเป็นอย่างนี้ก็ได้ เราจะใส่ชื่อแบรนด์ไม่แบรนด์เราไม่มีเราก็ใส่เป็น no brand ก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบรนด์ของเราก็ได้ เช่น สมมติว่าเป็นแบรนด์เป็น แบรนด์แต่ต้องการนะครับ ประเทศอันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ถ้าเป็นดอกจันก็คือบังคับให้ใส่ ตรงนี้เขาจะดึงข้อมูลจาก Shopee มานะครับ น้ำหนัก ขนาด หรือว่าเรื่องของการ shipping fee หรือว่าการ shipping การขนส่งมันก็จะดึงจากตัว EasyStore มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ราคาเราสามารถจะ adjust ราคาได้นะ ความหมายคือไม่จำเป็นต้องขาย ใน Shopee แล้วก็ EasyStore เท่ากัน นะครับ แล้วก็เป็นระบบ pre-order หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ pre-order คือเราจะจัดส่งภายใน 2 วันปกติ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็กด submit ครับ ระบบก็จะดึงสินค้าจาก EasyStore ไปยัง Shopee โดยอัตโนมัติครับ